ครับเส้นทางที่ ออกมาจากอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่จะไป ที่วัด ภูทองเทพนิมิตนะครับ นี่ครับตอนนี้ได้มาถึงตรงทางเข้าของวัด ภูทองเทพนิมิตแล้วนะครับ วัดภูทองเทพนิมิตนะครับทางเข้าเป็นทางขึ้น ภูเขานะครับ ลักษณะเส้นทางเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับด้านข้างก็เป็น ต้นไม้ล้อมรอบถนนเลยนะครับ ตอนนี้ ก็ได้มาถึงตรง ที่ใกล้จะถึง พระองค์ใหญ่แล้วนะครับ ที่อยู่บน ภูเขานี้นะครับ ซึ่งเป็นพระองค์ใหญ่ที่ องค์ใหญ่จริงๆสีขาวนะครับที่สวยงามโดดเด่นสามารถมองเห็นมาแต่ไกลเลยนะครับจากถนนที่เราขับรถผ่านมาเราก็สามารถที่จะมองเห็น อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับสามารถที่จะจอดรถ ตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับตรงนี้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามา ไหว้พระทั่วไทยนะครับ คราวนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ไหว้พระที่วัด ภูทองเทพนิมิตนะครับ วัดภูทองเทพนิมิต เป็นวัดที่อยู่ใน อำเภอหนองแสงนะครับจังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมนะครับ ไปนมัสการหลวงพ่อ ทันใจนะครับที่เป็นองค์ที่ใหญ่มากเลยนะครับที่อยู่ในวัดภูทองเทพนิมิต ที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมนั้นนะครับ เป็นหลวงพ่อทันใจที่องค์ที่ใหญ่มากจริงๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นบันไดขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อทันใจนะครับ คงจะหลายขั้นเหมือนกันเดี๋ยวตามผมไปชมนะครับ
นี่ครับจากที่บริเวณที่จอดรถนะครับเราก็จะมองเห็นตรงบันไดที่จะเดินขึ้นไป นมัสการหลวงพ่อทันใจนะครับที่เป็นองค์พระสีขาวที่เป็นองค์ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับตรง บันไดเดินขึ้นนะครับโอ้โหบันไดยาว สูงเหมือนกันนะครับหลายขั้นเหมือนกัน ก็จะเดินขึ้นไปก็จะมีในส่วนที่ให้เราได้พักนะครับ ก่อนที่จะเดินต่อไปเป็นช่วงเป็นช่วงหลายๆช่วงนะครับ ก่อนที่จะ ไปถึงตรงหน้าองค์พระ หลวงพ่อทันใจนะครับ
ครับผมเดินขึ้นมาบันได ก็ได้สองช่วงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงที่สามก็ เดิน ก็พอได้อยู่นะครับ น่าจะมีขั้นบันไดที่เป็น ที่พักสามขั้นสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้า ตอนนี้ก็เริ่มหอบแล้วนะครับ จะเห็นว่าทางเดิน โห ด้านหลังยาวเหยียดเลยนะครับ เขาจะทำเป็น ขั้นบันไดเดินขึ้นมาแล้วก็จะมีที่พักนะครับเป็นระนาบ เป็นเป็น ระนาบขนานไปกับพื้นนะครับ เสร็จแล้วก็เดิน เริ่มหอบแล้ว เดินตรงขึ้นไปต่อนะครับ
ครับตอนนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมเดินขึ้นมาใกล้จะถึงที่องค์พระแล้วนะครับ โอ้โหใหญ่มากเลยนะครับองค์พระสีขาวหลวงพ่อทันใจนะครับ ตรงที่อยู่บริเวณ ด้านล่างของหลวงพ่อทันใจนั้นเป็นวิหารนะครับ ส่วนหลวงพ่อทันใจนั้นเป็น เป็นพระพุทธมงคลมหาชนอภิปูชนีนะครับ หรือหลวงพ่อทันใจนะครับเป็นพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่ บนเนินเขานะครับเป็นปางมารวิชัย ที่เป็นองค์พระนะครับสูงถึงสิบเจ็ดเมตรมีฐาน โดยรอบนั้นอีกกว่ายี่สิบเมตรนะครับ ส่วนด้านล่างนั้นขององค์พระนั้นนะครับก็เป็นวิหารนะครับ พอเราขึ้นมาถึงด้านบนนะครับเราจะมองเห็นบันไดที่อยู่ด้านล่างนะโหสูงชันลงไปเลยนะครับหลายขั้นมาก กับบรรยากาศตอนนี้พระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินนะครับ เราก็จะมองเห็นคลองสีทองนะครับ กับด้านขวามือก็จะเป็น คลองที่มีธงชาติ ประดับนะครับ น่าจะเป็นธงชาติอาเซียนนะครับอยู่ตรงบริเวณ คลองนี้นะครับ สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม ที่วัด ภูทองเทพนิมิตนะครับที่อยู่ ในตำบล ทับกุงนะครับอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ครับอยู่ตรงศาลานี้นะครับก็มี บูชา ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ เสร็จแล้วก็จะมีลูกศรชี้ไปทางปิดทองด้านในนะครับ ด้านในก็จะมี องค์พระนะครับให้เราไปปิดทอง อยู่ด้านในนะครับแล้วก็ไป ไหว้พระอยู่ด้านด้านในนะครับ แต่ตอนนี้ผมให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศที่อยู่รอบๆนะครับอยู่ตรงบริเวณ ตรงบริเวณนี้มีคลองเล็กหลายๆคลองเลยนะครับ และผมจะพาเดินรอบๆตรงบริเวณฐานของ หลวงพ่อทันใจนะครับ เราก็จะมองเห็นวิวที่อยู่ด้านล่างนั้นนะครับ เห็นได้มุมไกลเลยนะครับอยู่ด้านหลังของฐานของหลวงพ่อทันใจนั้นนะครับก็จะมีภาพวาด ที่สวยงามมากเลยนะครับที่อยู่ด้านหลังนี้ ตรงฐานที่ผมเดินอยู่ตรงนี้นะครับเป็นมุมที่สูงเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วตรงชั้นนี้นะครับก็จะมี เป็นเป็นวิหารนะครับที่ให้เราเข้าไปไหว้พระนะครับ ที่เราไปไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ ชีวิตนะครับ ที่เราได้มา เที่ยวไหว้พระทำบุญในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นอีกที่แห่งหนึ่งของเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับที่เป็นที่น่าสนใจ ที่มาไหว้พระนะครับทำบุญ ไม่ไกลจากอุดร มากเท่าไหร่นะครับ ครับที่อยู่ด้านในก็จะมีพระ ให้เราได้ กราบไหว้นะครับ ตรงชั้นนี้นะครับ ก็มีพระพุทธรูปที่ อยู่ในชั้นนี้โอ้โห หลายรูปเหมือนกันนะครับ ที่ให้เราได้กราบไหว้แล้วก็ได้ปิดทอง ที่องค์พระนะครับ ครับแล้วผมจะพาท่านผู้ชมออกไปด้านนอกนะครับ ในชั้นที่เป็นวิหารนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเดินขึ้นไป ตรงที่ใกล้ๆกับ ฐานของหลวงพ่อทันใจนะครับหรือ เป็นพระพุทธมงคลมหาชนอภิปูชนีนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูป สีขาวองค์ใหญ่นะครับที่อยู่บนเนินเขานะครับที่เรา มองเห็นถ้าเราขับรถมาก็จะมองเห็นอยู่บนถนนเนี่ย ได้อย่างเด่นชัดเลยนะครับ ตรงบริเวณรอบๆนี้นะครับมีระฆังโอ้โห ระฆังเรียงรายกัน เยอะเลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อทันใจ โอ้สง่างามสวยงามมากเลยนะครับองค์ใหญ่มากมีความสูงถึง สิบเจ็ดเมตรเลยนะครับ ส่วนฐานนั้นโดยรอบนะครับ อีกกว่ายี่สิบเมตรเลยนะครับ ฐานก็กว้างเหมือนกันเลยนะครับ องค์ใหญ่มาก ถ้าท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาเพื่อที่จะมาไหว้พระนะครับทำบุญหรือว่าขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเองนะครับ ที่วัดภูทองเทพนิมิตนะครับ ซึ่งเป็นหลวงพ่อทันใจที่องค์สีขาวที่ใหญ่มากนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเดินทางมา นมัสการนะครับเพื่อที่จะขอพรไม่ไกลจากตัวเมืองอุดรธานีนะครับ
สะ มินังสารนังเขวโมตมัง ตติยานุสต
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้
ิทานัง
พระก็
วันทา
สวดมนต์เย็นนะครับ
มิสัง สิเรนะ
จะได้ยินเสียง
สังฆัสสะ
พระ
หัส
สวดมนต์อยู่นะครับ
มิทาสุวะ สังโฆ
ผมก็ได้มานมัสการหลวงพ่อทันใจที่อยู่ที่วัด
เมสามิกิสโร สังโฆ เทิงกายสกายกายส
ภูทองเทพนิมิต ในวันนี้แล้วนะครับ
วิทายตายใจ
ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม
ตายสเร
ที่รับชมและติดตาม
สังหายสานิยาเท
รับชมเกี่ยวกับการ พาไปไหว้พระทั่วไทยนะครับ
มิ ปาริรันชีวิตังปิทัง
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ
วันตันโต
แล้วเจอกันใน
หังปริสา
คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ
มิ สังฆาโสปฏิปันนตัง